ก็สวัสดีผมในวันนี้ก็เอ่อเป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่งซึ่งผมก็ได้มีโอกาส ได้มาเล่นเกมในโหมด Business Card กับ ขอเรียกเป็นอะไรเดีย คุณ Prasopchok แล้วกันผมไม่รู้อายุเท่าไหร่ไม่แน่ใจนะ ก็จะเป็นรูปสิงโตนี้ผมซึ่งเรียกว่ามีคะแนนเป็นล้านเลยนะก็โอ้โหคะแนนดีมาก ก็ใช้อลิส S บวกสามสิบเหมือนกับที่ผมเห็นเห็นกันนะก็ฝึกเป็นอะไรที่นิยมใช้นะเอ่อการ์ดตัวเนี้ยก็ โอเคนะก็ยังมีเครื่องรางที่เรียกว่าค่อนข้างจะเรียกว่าจะดีนะผมดูคำทักทายของอ่าของ อ่าคุณ Prasopchok นะผมเรียกว่าแพ้ชนะเนี่ยไม่สำคัญนะผมขอให้เล่นแล้วเรียกว่าดีละกัน จริงๆผมว่าถ้าชนะได้ก็ถือว่าใช้ได้ก็ถือว่าดีนะโอเค แพ้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยแต่ถ้าชนะแล้วเนี่ยโอเคนะผม นี่ก็เรียกว่าได้รับความสนุกจากการเล่นเกมนะผมวันนี้ เปลี่ยนมาใช้เป็นโคนี่ชาวเผ่าเหมือนเดิมนะผมวันนี้มีรางวัล login ให้อีกละ ก็ตอนนี้ก็พยายามอัพอ่าซูทไปเรื่อยๆนะผม ส่วนข้างหลังนี่ยังอ่าเรียกว่าอัพอ่าไม่ค่อยจะได้นะเดี๋ยวให้ดูแล้วกันก็ โอ้ย ก็ เนี้ยก็เดี๋ยวมาใช้กับโคนี่ดูนี้ยังไม่เคยใช้หมวกกับโคนี่นะว่า work หรือไม่ work ผมแต่ใช้กับซูท work มั่งเป็นบางทีเล็กน้อยผม ก็ถือว่าใช้ได้ส่วนอ่า อ่าอะไรอะซองบินคลาสเอนี่ก็โอเคนะก็ใช้ได้ในในหนึ่งตาก็จะทำงานซ่าหนึ่งรอบนะก็เคยลองใช้ดูก็โอเคนะถือว่าใช้ได้เหมือนกันอัพเต็มแล้วล่ะแต่เป็นแค่ A นะแต่อีกหน่อยก็คงได้แบบว่าเป็น S เป็นอะไรก็มาก็ ก็จะค่อยๆโอเคขึ้นเรื่อยๆนะผม นี่นี่ก็ได้จริงผมใช้ซุดตอนนี้อัพซุดไปอยู่ที่ อืม อยากให้ดูกันเป็นอยู่ที่ระดับเลเวลสิบละ นี่ถ้ายิงที่จริงๆผมก็อยากใช้ซุดเพราะว่าหนึ่งผมจะได้มีความสามารถในการใช้เครื่องรางเรียกว่าได้เยอะขึ้นแค่นั้นเองก็ เรียกไปใช้อย่างตอนแรกๆที่ไปใช้นี่เรียกว่าอ่าทอยดีนะแล้วก็อืมชนะนะเล่นแต่เช้าเลยคนเดียวเลยเงี้ย ลุยเดี่ยวเลยก็โอเคได้รับความประสบความสำเร็จมาค่อนข้างเรียกว่าดีนะแม้จะ บางทีไม่ได้เป็น triple หรอกเพียงแต่ทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยเนี่ยเรียกว่าล้มละลายไปเอ่อข้างแล้วกันก็ก็ถือว่าใช้ได้นะตอนนี้อัพอยู่ที่เอ่อเลเวลสิบแล้วก็มีการควบคุมเต่าอยู่ที่ อ่าสี่สิบเอ็ดรวมบวกกับลูกเต่านะผมสามสิบห้าก็เป็นอยู่ที่ประมาณอ่าเท่าไหร่อ่ะ อ่าเจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ละก็เดี๋ยวค่อยๆเอ่ออัพแล้วคงจะดีขึ้นแล้วคงจะมีความสามารถในการเรียกว่าอ่า ทอยลูกเต๋าได้เอ่อเรียกว่าค่อยๆแม่นยำขึ้นไปเอ่อทีเล็กทีละน้อยนะผมแต่ตอนนี้ขอมาใช้เอ่อโคนี่ไปก่อน เพราะว่าอ่าเรียกว่าการทอยของโคนี่เนี่ยอ่าเรียกว่าแม่นยำกว่าเยอะเยอะเลยครับผมเรียกว่าทอยได้ดีกว่า บางทีผมใช้ซุดแล้วบางทีจะลงช่องช่องนี้ก็เลยไปเยอะเหมือนกันบางทีก็ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น พยายามจะให้มันลงแต่มันไม่ลงก็งงแต่ไม่เป็นไรแต่สุดท้ายก็ชนะไปก็ถือว่าใช้ได้นะผม ก็โอเควันนี้ก็ขอขอบคุณ น้องหรือว่าคุณ Prasopchok ที่ได้ ที่ให้ผมเนี่ยได้มีโอกาสได้มาร่วมเล่นเกมกันนะผม แท็บเล็ตผมไม่ค่อยดีละกดไม่ค่อยไปทัชไม่ค่อยไม่ค่อยดีละ ก็ ขอบคุณ น้องน้อง Prasopchok อ่ะเรียกเป็นน้องกันอ่ะน้อง Prasopchok ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมก็ถ้ามีโอกาสก็อยากจะมาร่วมเล่นเกมให้ มีความสุขความสุขนานกันไปอีกเรื่อยๆนะผม ก็ขอขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ